กองเรือยุทธการเป็นหน่วยงานในสังกัดกองทัพเรือ ภายใต้พระราชบัญญัติจัดระเบียบราชการกลาโหม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และพระราชกำหนดแบ่งส่วนราชการ และกำหนดหน้าที่ของส่วนราชการ กองทัพเรือ กองทัพไทย กระทรวงกลาโหม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มาตรา ยี่สิบสอง กำหนดให้กองเรือยุทธการมีหน้าที่จัดเตรียมกำลังทางเรือและกำลังทางอากาศ อำนวยการฝึกหน่วยในบังคับบัญชาให้มีสมรรถภาพและอยู่ในสถานะพร้อมที่จะทำการรบได้ โดยมีผู้บัญชาการกองเรือยุทธการเป็นผู้บังคับบัญชารับผิดชอบ กองเรือยุทธการมีกระบวนการออกแบบผลผลิตการบริการ และกระบวนการเพื่อส่งมอบกำลังทางเรือให้กับหน่วยใช้กำลังให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยได้ออกแบบผลผลิตบริการและกระบวนการทำงานที่สำคัญในการผลิตกำลังทางเรือให้มีประสิทธิภาพ ทั้งนี้กองเรือยุทธการได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศมาเป็นเครื่องมือบริหารจัดการ การเตรียมกำลังของกองเรือยุทธการ โดยใช้โครงข่ายระบบสารสนเทศในการบริหารจัดการ ซึ่งการตรวจสอบและการประเมินความพร้อมของยุทโธปกรณ์ รวมทั้งการประเมินขีดความสามารถในสาขาปฏิบัติการต่างๆ ของกำลังทางเรือ โดยผ่านระบบสารสนเทศด้านความพร้อมองค์วัตถุของเรือ อากาศยาน และชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยสงครามพิเศษทางเรือของเรือยุทธการ หรือมีชื่อย่อว่า ระบบ สสท พอนกร สำหรับระบบ สสท พอนกร หรือเรียกสั้นๆว่าระบบพร เป็นระบบสารสนเทศที่ใช้แสดงสถานภาพความพร้อมของยุทโธปกรณ์และอุปกรณ์ต่างๆของเรือ อากาศยาน และชุดปฏิบัติการพิเศษหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ ซึ่งระบบจะแสดงผลการประเมินค่าความพร้อมของเรือและอากาศยานแต่ละลำ รวมทั้งแสดงข้อมูลให้กับผู้บังคับบัญชาระดับสูงได้รับทราบ โดยแสดงขีดความสามารถเป็นร้อยละ ในการดำเนินการเจ้าหน้าที่จะทำการบันทึกข้อมูลด้านต่างๆ ซึ่งผู้บังคับหน่วยกำลังทางเรือจะเป็นผู้รับผิดชอบทำการตรวจสอบความถูกต้องและยืนยันการประเมินสถานภาพความพร้อมยุทโธปกรณ์ของหน่วยตน แล้วข้อมูลทั้งหมดจะถูกนำไปใช้เป็นฐานข้อมูลที่สำคัญในการจัดอันดับขีดความสามารถ และขีดสมรรถนะของกำลังทางเรือ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจให้กับผู้บังคับบัญชาในการจัดกำลังและส่งมอบกำลังทางเรือไปปฏิบัติราชการ ตลอดจนใช้เป็นฐานข้อมูลประกอบการวางแผนการซ่อมบำรุง การพัฒนาปรับปรุงหน่วยกำลังทางเรือ ให้มีขีดความสามารถและประสิทธิภาพยิ่งขึ้นไป